รหัสนักศึกษา 11651062012-5 นางสาว Piyathida จิตสิงห์ สำหรับในส่วนของข้อ 4 นะคะ ก็คือการแสดงรายชื่อ type วิดีโอรายใดที่มีผู้เช่าจำนวนมากที่สุดและน้อยที่สุดนั่นเอง ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ดึงข้อมูลจากตารางเหมือนเดิมค่ะ การดึงข้อมูลจากตารางคือดึง type ประเภทในตารางวิดีโอ จากนั้นก็นับจำนวน นับจำนวน เรียกอะไร สมาชิก ID ของลูกค้าคือรหัสของลูกค้า ใน Rental ค่ะ ในตารางของ Rental ตารางการเช่าวิดีโอ ว่ามีการดู รหัสนี้มีการดู ไทป์ไหนไปเยอะที่สุด ประมาณนั้น add คือเก็บไว้ที่คอลัมน์นี้ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง left join ก็ใส่เงื่อนไขค่ะ left join วิดีโอนำก็คือรหัสของวิดีโอ ใน ตารางวิดีโอเนี่ย เท่ากับ รหัสของวิดีโอในตาราง rental จากนั้นก็ใช้คำสั่ง group by เพื่อจัดกลุ่มข้อมูลได้เลย Ctrl Enter ก็จะเห็นว่ามี Comedy 0 ก็คือไม่มีใครดูเลย แล้วก็ Drama 1 Horror อีก 1 แล้วก็ข้างล่างอีก 1 ค่ะ ขอบคุณค่ะ